งามแล้วก็คักก็เข้าได้เนาะดีเนาะ
เออ
เอาพวกก็ได้แล้วบ่เนี่ยคันพวกสิมาอยู่นำก็ได้แล้วเนาะมีเฮือนซะนี่เข้าบ่จักอยู่นำซื่อเนาะ มันเฮือนงามบางทีพวกมาอยู่นำเขาเนาะ
นี่ ทุกคืนงามเขาจะ
บางทีผู้บ่าวก็สิมาอยู่นำเนาะคันเฮือนงามเนาะ คันเข้ามาอยู่นำแต่เอาเนาะ
เนี่ย
คันเข้ามาอยู่นำแต่เอาเนาะ
มันเข้ามาอยู่น้ำให้เอา
คันบ่อยู่นำน่ะบ่เอาเนาะ
บ่เอา
เข้าบ่อยู่นำก็ยากโอ้ไปปะลูกเนาะบ่ผู้บ่ผู้เฮ็ดให้ปีหน้าก็เฮ็ดส่วนมันต้นเด้ ส่วนมันต้น ไม้งามได้ไหมนะ มีไม้ก็งามงามเหมือนเนาะ
ไม่คืองามอ่ะ
อืมงามแท้งามว่าไม้ก็ได้ นะ ไม้ปลูกเงินงาม ไม้งามไปนี่สอกยากเอาเด้
กูอักได้หรอบ่
เรื่องไอ้ยงหน่อยเห็นยัง มากมันยังมักกล้วย
อืม
เอาตาหน่อยใจครับเห็ดห้าแมวห้าแมวเนี่ย
อืม มีแล้วดิ
ทำกล้วยมาให้ฟักดิน
บ่
เอาไปเห็นยังสนะ
เอาไปกินเนี่ย
เอาไปกิน โอ้กินสิได้วะแนวนี้นะ กินบ่ได้และตี
เลย
ฮะ
ไปจุบน้ำ
จุ่มน้ำ จะได้แล้วกินได้
ต้มเอายง
ต้มเอา
เออ
เอ่อตาหน่อยใจ ห้าแมวเนี่ย
เออ มีเฮาไลท์ดิ
นี่เฮาละ สร้างใจเถอะ
เป็น อันนี้คือบอกละ
บาเก็บเลย
หนึ่งสอง แม่ตัวอีเฮ็ดสองเสีย
เออ โอ้ซาลีอาบน้ำมาติซาลีเนี่ย โอ้ลิ้นอันนี้นี่หนึ่ง
อืม
โอ้แซ่น้ำให้ลิ้นวะเนี่ย
อืม
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกินเนี่ย
ไปกินแน่ มาเชียงให้หน้ากลางนะกินแน่ โอ้สลีให้เด็กยังคือให้แต่งตัวงาม งามแท้ ลมไปว่อยได้ไง โอ้กัดข้าไก่ห้างคักแท้เว้ยเพิดเขาเผ็ด โอ้ นอนท่านั้นเลย คักหลายเอานอนท่านั้น สวัสดีอัพน้ำมาเนี่ย โอ้ห้อมไปไกลห้อมหอดพุนเว้ย อ้าวไม่เก็บไว้แล้วเลยเนาะลีเนาะ ไม่ปรุงเฮือนน่ะเนาะ
ไปผู้พื้น
น้องจะได้เฮือนงามแล้วบาทเนี่ย เฮือนงามแล้วก็คักก็เข้าเลยเนาะดีเนาะ
เออ
เอาพวกก็ได้แล้วเนี่ยคันพวกสิมาอยู่นำก็ได้แล้วเนาะมีเฮือนสนิเข้าบ่จักอยู่นำซื่อเนาะ พัดเฮือนงามบางทีพวกมาอยู่นำเนาะ
ผู้พื้นงามเขาจะ
บางทีผู้บ่าวก็สิมาอยู่นำเนาะคันเฮือนงามเนาะ คันเข้ามาอยู่นำแต่เอาเนาะ คันเข้ามาอยู่นำแต่เอาเนาะ
มันเข้ามาอยู่น้ำให้เอา
คันบ่อยู่นำน่ะบ่เอาเนาะ
เอา
เข้าบ่อยู่นำก็ยากโอ้ไปปะลูกเนาะบ่ผู้บ่ผู้เฮ็ดให้ปีหน้าก็เฮ็ดส้นมันต้นเด้ ส้นมันต้น ไม้งามได้ไหมนะ มินไม้ก็งามงามเหมือนเนาะ
ไม่คืองามอ่ะ
อืมงามแท้งามว่าไม้ก็ได้ นะ ไม้ปลุกเงินงาม ไม้งามไปนี่สอกงาเอาได้ จับหัวเหมือนจากเทือ
ซ้ำเหือสะ
มือสองเทือ
อืม
<laughs> สะดุดที
ไก่ตอดเขา
เขาจ่ายท่านั้นเนี่ย
อืมข้าเจ้าไอ้
ได้ไหม ไม่ได้กินไหนไก่ต้นหมดแล้วก็ไม่ได้กินสำเร็จ โอ้บัดเศร้าคนแมวได้ซาลี่เนี่ยงามมา อีพ่อมาลูกเนี่ย เต้าหน่อยบริวีพ่อปฏิให้ได้เนาะ
เจ้าไหมมีพร้อม
มาไว้ให้แม่วีพ่อมาไว้ มาเป็นเฮ้าได้พ่อมยุงไล่น่ะ ยุงไล่เป็นเฮ้าก่อ
กินเฮามา
สลี
อาแม่ วีน่ะ
แม่ตาน้อยแม่พี่ห้าแม่โอ้เมามันดูวิ่งลูกพี่สวะลูกแง่น้องแง่มาพี่นะ พี่ให้ลูกกันพี่นะ จอมคือกันเนี่ยจอมพี่พบเราเนี่ยจอมก็ได้
แต่แต่
สักกี่มูกเลยเต้านะ เต้าสั่งกี่มูกออกได้ เห็นไหม
อืมใจดีกว่า
เอาเอาจะเฮ็ดฉะนั้น
มันกัดเอากู
มันกัดไปเท่ามีอยู่เนาะ
แต่
อาจจะมัดแม่นั่นนะบ่เฮ็ดฉะนั้นนะเอาลูกเอาแม่นั่นนะเอาใส่ออกบ่ดีไดแมวบาปได อ๋อไม่ยง
จ้ะ
ออกได้บ่บัดเนี่ยแกออกค่อยๆแกบ่ต้องไปมัดมันเนาะ
ยังกัดอันนี้ยังมัดนั้น
ลีมาพี่ให้ดูกันลี
ลิ้นกับลิ้น ลิ้นกับลิ้น
ลีนี่ดีบ่ต้องมัดมันเด้อ
แล้วก็ทิ่มหัน
โอ้จะมัดมันเด้อขี้บาป แมวนะ อืมไปบ่ต้องมัดมันนี่นะ มัดแมวเขาได้ป่ะ
มันแมว
อืม
มาเต่าไม่วีผม
บ้า
ไปเชื่อมันคืนนี้บอกให้นอนน้ำ
เขามีออกแม่เขามีลูกแม่ถ้ามีลูกให้รีบไปวิ่งให้ลูก ไปถ้ามีบุลูกเอาหันเด้ เราเนี่ยก็นอนควง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ วิ่งหน่อยนึงซะ
มือนับนำอีกจ้ะ
เอาแล้วรีหาไปปะนี่นะ จะก็ให้ติบขับไป นี่นะขี้ยานโจรจับกันไปแต่เด็กน้อยนะ
ค่ะจะซื้อว่า โอ้โอ้โอ้ย ได้ได้ แมวแมวแมว แมว บง
แล้วก็สระหัวโลกเนี่ยนะ
อืมสะหัว
เออ มือนึงก็สระเท่านึง อย่าสระหัวเนี่ยไอ้มาให้ละสระนะครับ
สะ
บ่มีเฮาตีเต้าหน่อยอ่ะ
จะ
บ่ได้เบิ่งนะ
อืมบ่ได้เบิกเฮ้ยบ่มีเฮา
บ่มีติ บ่มีดอกเนาะเราสระตลอดอยู่
อ้าว
ว้ายความบ่มี
ว่าบ่ได้ฟัง
อืม
ตีกว่า อ้าย
โอ้ยาติดแดงอะไรเนี่ยทำลาย
โรยเต้าตีเมียวของไอ้จอนหนอ
เข้าใจเฮ็ดให้มันจะซื้อ
มันเฮ็ดมันนะชื่อ
โอ้ยเต้าฮิตปูนปุนว่า
จะเฮ็ดใจมันจะซื้อ
ระวังเด้อ
นั่นแหละมันกอดจูบพุ่นเออเดี๋ยวมันขุดนะเด้อเพิ่นเด้อ กลับมือไว้ดีๆเด้อ
อีเต้าสิบิตับตับติ เครื่องกีฬาหาตก
เครื่องกีฬาไพ่ มีเครื่องกีฬาเด้
ยัง ยังเครือ
ไอ้ยงก็มี
อืมนี่
ไอ้จอมก็มี
อืม
โอ้
แฟบ
เอ้า
แค่ว่าจะช่วยก็สะหัวหัน
เฮ้ย มากระดิ่ง
แฟบไว้
อัพอัพตัวนี้
อันนั้นมันแชมพูนั่นนะ บนแฟบ
สุผู้สะหัว
โอ้
เอานี่สุกแล้วตีเนี่ยบ่หากินปะนี่ ต้มด้นเนี่ย
จ้ะ
จอมต้ม จอม จอม
อะไร
นี่สุกแล้วเด่นนะค่อยมึงดูเบื่อแล้วบ่
ลูกแล้ว
ปอเรียบร้อยแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
ซีมดูแซ่บบ่นะ ปรุงให้ลูกได้ ถ้าบ่แซ่บก็ปรุงเอาเกลือไปหน่อยใส่ให้ลูก แซ่บแล้ว ตั้งไว้เทิงหัวน้ำใกล้มาเคลียร์เลยนะเอาหม้อนั่นออกไหม เดี๋ยวเอาเอา ไม่เห็นเนี่ย
วินใดก็เต้าอย่าเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้
มา ยังเป็นแล้ว
อืมมันว่า
เฮ็ดเป็นแล้ว
เอาซ้ำ
ตรง
ตัก
นี้
ให้กินได้
บ่
ให้กินก็ตักเอาบ่กินแล้วก็บ่ตักนั่นดีเนาะจอมกินที
เต้นได้เสย ยา
ได้มันนะมันไม่ดี
บ่ โอ
นะบรรยากาศก็มีแต่เด็กน้อยอยู่กับผู้เฒ่าสองคนสามคน
้ย
เขาจันกันในช่วงนี้เขาเจ้ากำลังนอนนะตอนช่วยไง เป็นบ้านเผ่าตองเหลือง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ให้กินเด้ยงกันจะกิน
โอ้ย มึงเลย
โอ้จืนให้เนาะ จืนให้เนาะ โอ้แล้ววันพากันเฮ็ดยังวะเนี่ยหลักเบิ่งดินี่วัด จอมกินข้าวนะจอม เอาลูกต้มนะ สุกแล้วเด้เอาลูกต้มนะ
น้องรับ
น้องรักซองแห้ง
น้องนับ
ไอ้รอดรับวางแห้งไอ้รอดตื้น อยากให้เห็นแมวไล่อย่างนั้นมันแบน สลิตักนะลูกดิ ดีก็สิกินเนี่ย กินแน่ <laughs> จอมไป กระปุ่นแห้งเนาะมาต้มเอา ดีก็มีแรกกว่าเนาะกระปุ่นแห้งราคาก็ถูกได้แล้วก็ได้ไล่อีก เดี๋ยวพี่วีสิฮะเป่าหนึ่งกับกลุ่มเป็นเดือนนะ คลิปนี้ก็ สุขลาไปนะทุกคนเนาะพบใหม่คลิปต่อไป สบายดี